สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมา ตีเมืองให้ดูนะครับ โดยจะใช้ซูนซางกับเตียวหุยนะครับ เราจะมาเริ่มต้นที่ซูนซางก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปหลบเมืองที่เราไม่ใช้ออกก่อนนะครับ เมืองเราเต็มแล้วนะครับ เราจะไปหลบออกก่อน โอเคครับ มีคนตีไปแล้วไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปหาจุดใหม่นะครับ โอเค ตรงนี้แหละ โอเค เราจะใช้ซูนซางตีก่อนนะครับเน็ตหมุน ไม่เป็นไรครับ ได้อยู่ เข้าได้อยู่นะครับ โอเค กดเข้าไป กด skill 3เข้าไปนะครับ skill ก็ตามด้วย skill 2 แล้วก็ปล่อยตัวกบนะครับ ตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องหันหน้าเข้าหามันก็ได้นะครับ จังหวะที่เราปล่อยตัวกบเราหันหน้าไปทางไหนมันก็โดนนะครับ เพราะว่าการที่เราจะหันหน้าเข้าหามันมันมีความเสี่ยงที่มันจะโต้กลับนะครับ มันจะใกล้ชิดมันเกินไป มันจะมีความเสี่ยงนะครับ เราไม่ต้องเข้าใกล้มันมากนะครับ โอเคครับ ทีนี้กล่องมันก็จะแตกแล้วเราต้องหลบนะครับ โอเค ถ้าไม่หลบเราอาจตายได้นะครับ เราต้องหลบ เราอย่าประมาทนะครับ โอเค ตีไปเรื่อยๆนะครับ โอเค โอเค อันนี้พลังผมก็ 130,000นะครับ 130,000นะครับ ก็ตี20,000ก็ถือว่าสบายนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เรียบร้อยครับ ลูกน้องตายไป2ตัวนะครับ โอเค 20,000ไปแล้วนะครับหนึ่งตัวโอเค เราไปหาต่อนะครับ เนื่องจากพลังเรา ค่อนข้างจะน้อยอยู่ เราไม่กล้าตีตัวที่มันแรงมากนะครับ มันอาจจะทำให้เราตายได้นะครับ แล้วก็ไปเลือกเอาตัวที่มันไม่ค่อยแรงมากนะครับ เพื่อนเราตีอยู่นะครับ เอาตรงนี้ก่อนนะครับ1จุด อันนี้คือ 15,000นะครับ 15,000เลย 150,000แล้วจำไม่ได้ นั่นแหละ โอเคครับ เหมือนเดิมครับ เราไม่ต้องเข้าใกล้มันนะครับ เพราะเราปล่อยเดี๋ยวก๊กแล้วเราหันหน้าไปทางไหนมันก็โดนมันนะครับ โอเคครับ ใกล้ละ โอเค เราต้องหลบหน่อยนะครับ ไม่งั้นเราก็ล้ม โอเคครับ อันนี้ง่ายอยู่ครับ เพราะว่ามันไม่ใช่20,000นะครับ 15,000เอง โอเค ตายแล้วนะ โอเคครับ เมืองเราเต็มนะฮะ เราต้องหลบออก โอเค หลบออกกัน หลบไม้กับข้าวแล้วกันนะ เน็ตหมุนอีกแล้ว เน็ตมูลอีกแล้วนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนกลางคืนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเน็ตผมมันจะไม่ค่อยแรงครับ โอเคครับเราไปหากันต่อ เรายังขาดอะไรเราขาดเหล็กกับข้าวนะครับข้าว20,000ครับ ตัวนี้เราไปหาตัวอื่นก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าไม่มีจริงๆเราค่อยกลับมาตีน่าจะได้อยู่ครับตัวนี้ก็ไม่ยากครับไม่เกินความสามารถครับ โอเคโจโฉเอาโจโฉนี่แหละนะครับ โอเคครับ เพื่อนไม่เอาเราก็เอาซะเลยนะครับแหม โจโฉหวานเจี๊ยบนะครับโอเค นะครับ สเต็ปเดิมครับ แต่ที่จริงโจโฉนี่เราจะเข้าใกล้มันก็ได้อยู่นะครับเพราะว่ามันจะไม่ค่อยปล่อย skill นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นเราห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันอาจจะโต้กลับได้นะครับ โอเคครับ ulti เราเต็มแล้วก็จัดเลยนะครับไม่ต้องรอแล้วครับ แต่ถ้าเราตัวประกอบเป็นรีบองนี่เราต้องรอจังหวะก่อนนะครับถ้าเราเผลอกดแล้วไอ้รีบองมัน กด skill หนึ่งนี่จบเลยนะครับ โอเคเนื่องจากเราไม่ใช่รีบองเราใช้เป็นลกซุนแล้วก็ซุนเซ็กนะครับเราก็ เต็มแล้วเราก็กดเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรียบร้อยนะครับถือว่าตัวนี้ง่ายอยู่นะครับ ง่ายที่สุดแล้วนะครับโจโฉ โอเคไปหาตอนนี้ยังขาดเหล็กนะครับตรงนี้ไม่มีใครตีเราตีซะ นะครับ ตัวนี้เราตีซะเลยนะครับ เป็นเฮกครับ ตัวนี้ก็แรงอยู่ครับแต่ว่า เราก็พยายามอยู่ไกลๆมันให้อย่าไปอยู่ใกล้นะครับโอเคครับนี่ครับ เราไม่ต้องไปอยู่ใกล้มันเราก็สามารถตีมันโดนได้อยู่นะครับเพราะว่าไอ้เตียวก๊กเนี่ยถ้าเราปล่อยเตียวก๊กไปเนี่ยมันโดนอยู่ครับ สังเกตดูที่พลังงานเราสิครับมันจะขึ้นมาให้ แม้กระทั่งตอนที่เราอยู่ไกลๆมันก็ขึ้นมาให้นะครับ โอเคตอนนี้เราต้อง ดันมันไปทางอื่นนะครับไม่งั้นมันจะไปตีโดน ซุนเซ็กแล้วซุนเซ็กอาจตายได้นะครับ ก็ยังซุนเซ็กยังมีประโยชน์อยู่ตอนนี้อย่าเพิ่งให้มันตายนะครับ โอเคมันกด ulti ไปแล้วมันไม่ตายแล้วนะครับ โอเคครับ โอเคตอนนี้เกราะแตกเรียบร้อยนะครับ ก็ สังเกตดูว่าไอสัตว์เทพตัวที่3ผมยังไม่ทันออกโรงนะครับมันตายหมดแล้วนะครับ โอเคครับประมาณนี้แล้วต่อไปก็เราก็ไปดู เราไปดูเตียวหุยกันนะครับต่อไปครับ โอเคครับเราไปดูเตียวหุยกันนะครับสลับตัวกันนะเอาเตียวหุยมาไว้ข้างหน้าครับ โอเคครับ เราต้องหาจุดก่อนนะครับตอนนี้ เรายัง เตียวหุยก็เราก็จะเอาไปตี 15,000นะครับ เตียวหุยนะครับ ตอนนี้ยังหาไม่เจอครับ โอเค เจอแล้วครับ กดเลย โอเค กดเลยนะครับ โอเค นี่ กดสกิลหนึ่งปุ๊บ แล้วก็ถ้ามันตีเรา เราก็โล่เลยนะครับ กดโล่ตามเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยเตียวก๊ก แล้วก็สัตว์เทพนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ อย่าไปใกล้มันครับ เพราะมันอาจจะโต้กลับได้นะครับ แล้วก็อยู่ไกลๆไว้ แล้วก็นี่ครับ ตีไปธรรมดา ตีไปทั่วไป ตีไปมั่วๆอย่างเงี้ยครับ เพราะมันยังไงมันก็โดนอยู่แล้วครับ เราไปตีก็โอเคครับ กดสกิลหนึ่งแล้วก็ตามด้วยโล่เตรียมอัลตินะครับ จัดเลยครับ อัลติเตรียมแล้วก็กดเลยนะครับ ไม่ต้องรอช้าครับ เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ เราขาดอยู่หนึ่งอย่างนะครับ เพราะว่ามันมีจำกัดจำนวนนะครับ เราต้องทำตามกฎของลุงใหม่ตั้งไว้นะครับ เราจะเอาแค่อย่างละสามเมืองนะครับ แก้ไขครับ อย่างละเมืองครับ เราจะเอาแค่อย่างละเมืองครับ ตอนนี้เมืองเราเต็มนะครับ เราหลบออกก่อน โอเค เจอแล้วครับ โอเค เอาตรงนี้แหละนะครับ เตียวเซียนนี่แหละครับ แต่ว่าเตียวเซียนนี่คือต้องระวังตอนที่มันเป็นสีทองนะครับ ถ้ามันเป็นสีทองแล้วก็เรากดอัลติไปมันก็จะไม่แตกนะครับ เกราะมันจะไม่แตกนะครับ แต่นี่มันน่าจะตายง่ายอยู่ครับ เนื่องจากว่า รู้สึกว่าเกราะมันก็จะหายไปครึ่งกว่าแล้วนะครับ โอเคครับ เพราะว่าเราจูล่งกับฮองตงเราค่อนข้างจะแรง อ้าว มันเดินหนีเรานะครับ แต่ไม่เป็นไร มันตายแล้วนะครับ แหม เดินหนีเราซะงั้นน่ะ ไม่เป็นไรครับ มันตายแล้ว โอเคครับ จบแค่นี้ครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ ที่ผมอัพก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็ยังไม่ได้มาก
สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดี